บุคคลที่เกิดในวันเสาร์นั้น มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว มีเทพพระเสาร์พิทักษ์คุ้มครองและปกปักรักษา ดังนั้น ความแข็งหรือความแรงของพระเสาร์นั้น จึงปรากฏเด่นชัด พระเกจิอาจารย์มักจะปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ทำพิธีอันเป็นมงคลในวันนั้น จะทำให้มีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดเมตตามหานิยม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ได้นำสาระความรู้เรื่อง เสาร์ห้า วันแข็งและแรงที่สุด มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ วันเสาร์ห้ากับความเชื่อใครที่เกิดวันเสาร์นั้นนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณกาลที่มีมา ถือว่าเป็นวันแรงและวันที่แข็ง บุคคลที่เกิดในวันเสาร์นั้น มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว มีเทพพระเสาร์พิทักษ์คุ้มครองและปกปักรักษา ดังนั้นความแข็งหรือความแรงของพระเสาร์นั้น จึงปรากฏเห็นเด่นชัดค่ะ ซึ่งเทพพระเสาร์นั้นนะคะ เกิดจากพระศิวะหรือพระอิศวร เทพพระเจ้าสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ ทรงนำเอาเสือพยัคฆราชสิบตัว มาป่นให้เป็นผง แล้วห่อด้วยผ้าสีม่วงสีดำ ประพรมด้วยน้ำอมฤต ทำให้เกิดเทพเจ้าอีกองค์ มีพระนามว่า พระเสาร์เทวราช อันเป็นเทพเจ้าสำหรับคนเกิดในวันเสาร์ค่ะดังนั้นจึงทำให้ชีวิตของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั้นนะคะ เป็นคนดวงแข็งและเป็นคนที่รับผิดชอบเยอะ ทำงานหนักมักอดทนในการฝ่าฟันต่อสู้บากบั่นต่ออุปสรรคต่างๆ มีความวิริยะอุตสาหะ ความมีระเบียบวินัยและเคร่งครัด เอาจริงเอาจัง มีความเด็ดขาดเพราะดาวเสาร์นั้นนะคะ เป็นดาวที่มีพลังหมายถึงความแข็งแรงและความมั่นคงค่ะ อีกทั้งมักจะเหนื่อยยากและมีภารกิจหรือกิจการงานต่างๆที่ผ่านมาให้ได้รับผิดชอบอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นแสดงถึงคุณูปการหรือบารมีที่สามารถรับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น และสร้างให้เป็นสิ่งที่ประจักษ์แก่คนโดยทั่วไปนะคะว่ามีความเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมี วันเสาร์ห้า วันเสาร์ห้านั้นนะคะ คือวันเสาร์ขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า ซึ่งตามโบราณกาลถือว่าเป็นวันแรงและวันที่แข็งที่สุดในตำราโหราศาสตร์ของไทย และโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นเกิดขึ้นได้ยากค่ะคำว่าเสาร์ห้านั้นนะคะมีหลายประเภท ในทางโหราศาสตร์ไม่ได้หมายถึงว่าในเดือนหนึ่งมีห้าเสาร์ บางคนไปเข้าใจผิดว่าเดือนหนึ่งมีวันเสาร์ห้าครั้ง และเสาร์ที่ห้าก็คือเสาร์ห้า ซึ่งไม่ถูกต้องค่ะเสาร์ห้าทางโหราศาสตร์จะดูได้จากวันเสาร์ที่ตรงกับปฏิทินจันทรคติ คือข้างขึ้นและข้างแรม โดยวันเสาร์ที่ตรงกับข้างขึ้นหรือแรมห้าค่ำเรียกว่าเสาร์ห้านั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะ วันเสาร์ที่ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำจะให้ผลแรงกว่าวันเสาร์ที่ตรงกับแรมห้าค่ำค่ะ แต่วันเสาร์ห้าที่ถือว่ามีคุณภาพที่ดีที่สุดและมีพลังมากที่สุดนั้น คือวันเสาร์ที่ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำและต้องตรงกับเดือนห้าด้วย แต่จะหายากมากๆ เพราะจะตรงแบบนี้บางทีต้องรอนานถึง ห้าถึงเจ็ด ปีเลยค่ะ ตามคติความเชื่อของโบราณกาลนะคะ เชื่อว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็งและมีพลัง หากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้านั้น จะทำให้มีพุทธคุณด้านคงกระพัน แคล้วคลาดและเมตตามหานิยม ซึ่งมีพลังมากกว่าวันปกติ เพราะถือเป็นวันธงชัย เป็นวันฤกษ์งามยามดีมีพุทธคุณที่เข้มขลัง จะมีความศักดิ์สิทธิ์ที่มาก และมีดาวบนท้องฟ้าโคจรในตำแหน่งที่สวยงาม แต่ถ้าวันเสาร์ห้าสมบูรณ์เต็มสูตรได้นั้นนะคะ จะต้องเป็นวันเสาร์ห้าขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า เพราะการประกอบพิธีในวันข้างขึ้นจะดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้างแรมนั้นจะดีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเสาร์ห้าที่สมบูรณ์นั้นนะคะ จะมีฤกษ์สำคัญก็คือ ราชาฤกษ์ โสภณและลาภะ ซึ่งเป็นฤกษ์ที่มงคลและดีเลิศทุกๆอย่างค่ะความสำคัญของวันเสาร์ห้านั้นนะคะ คนทั่วไปอาจจะไม่คิดนะคะว่าเป็นวันสำคัญอะไร แต่สำหรับการสร้างวัตถุมงคลแล้ว ถือว่าเป็นวันสำคัญแห่งการสร้างวัตถุมงคล และพุทธาภิเษกวัตถุมงคลค่ะ ซึ่งตั้งแต่สมัยโบราณมานะคะ พระเกจิอาจารย์มักจะปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ทำพิธีอันเป็นมงคลในวันนั้น เพื่อเสกของเสกคน คือศิษยานุศิษย์ประชาชนที่ร่วมในพิธีให้มีความศักดิ์สิทธิ์และให้เกิดความเป็นสิริมงคล ซึ่งคนในพิธีนะคะเชื่อว่าในวันที่ทำพิธีนั้นจะมีโชคลาภโชคใหญ่ในไม่ช้า การงานที่ริเริ่มในวันเสาร์ห้าจะจีรังยั่งยืนไปนานๆ และถือเป็นความเชื่อของสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นการสระผมโบราณอาจารย์ท่านได้ซ่อนภูมิปัญญาไว้ว่าต้องคิดดี ทำดี พูดดีจริงๆ อานิสงส์จึงจะเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่กระทำตามที่กล่าวคือ คิดดี พูดดี ทำดี อานิสงส์จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด และคุณสันติอภัยราชมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสาระน่ารู้เกี่ยวกับเสาร์ห้าที่หลายๆท่านอยากจะรู้ถึงความเป็นมาและความสำคัญของวันนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งสำคัญก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละท่านนะคะ และบุญกรรมคุณงามความดีที่ได้สะสมกันมานะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปและเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ อยากดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร กดติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังคลิปของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ